สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเมชยาทาโร่นะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ ก็จะเป็นคลิปวิดีโอนะคะ มอบให้กับคนที่มีความรักความสัมพันธ์อยู่แล้วนะคะ อาจจะไม่ได้เหมาะกับคนโสดนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ ก็วันนี้เราก็จะมาถามไพ่ว่า คนที่คุณรักนะคะ เขารักคุณแค่ไหนนะคะ ก็มีไพ่ให้เลือกทั้งหมด 3 กองนะคะ เริ่มจากกองที่ 1 นี้นะคะ 2 3 นะคะ เรื่องราวนะคะก็อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนนะคะ ดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ ฝากกดติดตามนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าไพ่กองที่ 1 คนที่คุณรักเขารักคุณแค่ไหนนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย คนที่คุณรักนะคะ รักคุณแค่ไหน Page of Pentacles นะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่ 1 ไพ่ใบแรกขึ้นมาก็เป็น Page of Pentacles ถามว่าเขารักคุณหรือเปล่า แม่หมอมองว่านะคะ บางคู่บางคนอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่อาจจะเพิ่งเริ่มต้นนะคะ เพิ่งจะเริ่มต้นรู้จักกัน ความรักมันเพิ่งจะเริ่มต้นยังอาจจะยังไม่ได้จริงจังในความรักความสัมพันธ์อะไรมากมายสักเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าอาจจะยังไม่ได้รู้จักกัน ดีพอนะคะ แล้วก็ความรักในครั้งนี้มันอาจจะแค่ความรู้สึกดีนะคะ มีความรู้สึกดีๆให้อยากจะคุยด้วยอะไรเงี้ย อยากจะ ศึกษาดูใจกันไปเรื่อยๆนะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่ 1 นะ Seven of Cups นะคะ บางคนนะคะ ก็อาจ ไม่บางคนนะคะ ตัวเขาเองนะคะ ตัวเขาคนนั้นของคุณ คนที่คุณรักนะคะ เขาก็อาจจะแบบ มีช้อยนะคะ มีช้อย มีตัวเลือก มีคน มาให้เขาได้คุยด้วยนะคะ หลายๆคนด้วยก็มีนะคะ คือเขาอาจจะยังไม่ได้แบบจริงจังในความสัมพันธ์ในครั้งเนี้ย มากมายสักเท่าไหร่ เพราะว่าตัวเขาเองก็เหมือนเปิดโอกาสนะคะ ให้กับตัวเขาเองได้มีคนเข้ามาให้เขาได้ศึกษาเรียนรู้ดูใจกันไปนะคะ เหมือนเขาค่อยๆให้ ความรักมันดำเนินไป คือมองหาคนที่ใช่ที่สุดสำหรับชีวิตเขาอะไรประมาณนี้นะคะ Four of Cups นะคะ Four of Cups นะคะ เขารักคุณแค่ไหน แม่หมอมองว่าตัวเขาเองบางครั้งบางคราวก็มีความรู้สึกแบบ เบื่อนะคะ เบื่อคุณอะไรประมาณนี้ คือรู้สึกแบบ ตัวคุณเองอาจจะไม่ค่อยได้ตอบโจทย์อะไรเขามากมาย คืออาจจะทำแบบ ไม่ถูกใจ หรือตัวเขาตัวคุณเอง เอ้ย ตัวเขาเองก็อาจจะไม่ได้ถูกใจคุณไปสักเท่าไหร่นะคะ ประมาณนี้เนาะ ความรักความสัมพันธ์ของคุณสองคนมันก็ยังเป็นอะไรที่ยังสามารถที่จะ หลุดลอยไปได้นะคะ ยังเป็นความสัมพันธ์ที่แบบยังเป็นเด็กๆอยู่นะคะ ยังเพิ่งจะเริ่มต้นแล้วก็ต่างฝ่าย ต่างมี ช้อยหรือ มีการเปิดโอกาสนะคะให้กับชีวิต ตัวคุณเองก็อาจจะเปิดโอกาสให้กับตัวคุณเองด้วยเหมือนกัน แล้วตัวเขาเองก็ยังเปิดโอกาสให้กับตัวเขาเองเหมือนกัน ความรักมันอาจจะแบบ ยังไม่ค่อยโอเคนะคะในช่วงเวลานี้นะคะ อาจจะรู้สึกเบื่อหน่ายในความสัมพันธ์ด้วยนะคะ Hermit นะคะ ตัวเขาเองอาจจะเป็นชาวราศีกันลัคนากันนะคะ ก็เป็นไปได้นะคะ The Empress นะคะ แต่เขาก็มองว่าคุณเป็นคนที่ดีนะคะ เขามองว่าคุณเป็นคนที่ดีมากๆนะคะ เป็นคนที่ มีค่านะคะ เป็นคนที่ดี แต่ว่าความรักมันอาจจะยังไม่เต็มที่นะคะ ในช่วงเวลานี้นะคะ ต่อให้เป็นคนดีแค่ไหนนะคะ แต่ความรักมันยังอาจจะยังไม่ได้เต็มร้อยนะคะ ในช่วงเวลานี้นะคะ Devil Nine of Cups นะคะ Ten of Cups Eight of Pentacles แล้วก็ Justice แต่ในอนาคตนะคะ ความรักของคุณมันจะพัฒนานะคะ จากเด็กนะคะ ก็จะกลายเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นนะคะ ก็จะเริ่มโตขึ้นนะคะ คือถ้าเกิดคุณสองคนนะคะ ค่อยๆให้เวลานะคะ มันเป็นตัวพิสูจน์ความรักความสัมพันธ์ของคุณ ความรักความสัมพันธ์ของคุณมันจะพัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็เป็นความสัมพันธ์ที่ดีในอนาคตนะคะ เพียงแต่ว่าในช่วงเวลานี้นะคะ ความสัมพันธ์มันอาจจะรู้สึกแบบ อาจจะไม่ค่อยมั่นคงสักเท่าไหร่นะคะ เบื่อเบื่อเซ็งเซ็งนะคะ ในความสัมพันธ์บ้างนะคะ แล้วก็แต่ในอนาคตความสัมพันธ์นะคะของคุณเนี่ยมันจะดีมากๆนะคะ จะเป็นTen of Cups เลย คือคุณสองคนมีโอกาสที่จะพัฒนาความรักความสัมพันธ์นะคะ ไปถึงขั้น ได้แต่งงานกันนะคะ จดทะเบียนสมรสนะคะ แล้วก็ดูแลแล้วก็ support กันไปในอนาคตข้างหน้านะคะ ถ้าเกิดคุณสองคนนะคะ ให้เวลานะคะ เป็นเครื่องพิสูจน์ในความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้นะคะ อนาคตเขาจะรักคุณมาก เขาจะให้เกียรติคุณมาก เขาจะมองว่าคุณเป็นคนที่ดีที่สุดในชีวิตเขา คือเขาอาจจะแบบ อาจจะคุยหลายคนแล้วนะคะ แล้วมันอาจจะรู้สึกว่า ไม่ใช่ คนที่เขาคุยอยู่ ก็รู้สึกว่าไม่ใช่คุณน่าจะเป็นคนที่ใช่ที่สุดนะคะสำหรับชีวิตเขา อันนี้ก็คือเป็นแบบในอนาคตข้างหน้านะคะ ที่ไพ่อนาคตของคุณเนี่ยดีมากๆนะคะ คือแบบความสัมพันธ์มันจะดีนะคะ พัฒนาไปถึงขั้นแต่งงานแล้วก็เขาก็จะรักคุณมาก แล้วก็ให้เกียรติคุณ แล้วก็ support คุณด้วยนะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่1นะคะ ยังไงก็อดทนไปก่อนนะคะ ถ้าเกิดว่าความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้มันอาจจะแบบ ยังเหมือน คอยจะเลิกกันอยู่ตลอดเวลาอะไรประมาณนี้ก็อดทนนะคะในความสัมพันธ์ไปก่อนนะคะ ให้ความสัมพันธ์มันค่อยๆพัฒนากันไปเรื่อยๆดูกันไปยาวๆนะคะ เพราะว่าสุดท้ายแล้วคุณสองคนน่ะ ตัวเขาเองจะเป็นคนที่รักและให้เกียรติคุณมากๆ แล้วก็อยากจะ แต่งงานกับคุณด้วยนะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่กล่องที่ 1 ยังไงแม่หมอก็ยินดีด้วยนะคะที่ความรักในครั้งนี้นะคะ แม้เริ่มต้นมันอาจจะไม่ดีแต่ตอนปลายนะคะ จะดีมากๆเลิศมากๆเลยนะคะ เขาอยากแต่งงานนะคะ เขาจะรักคุณเขาจะพัฒนาความรักความสัมพันธ์กับคุณไปถึงขั้นแต่งงาน แล้วก็ให้เกียรติคุณแล้วก็จะดูแลแล้วก็ support ในเรื่องของการเงินคุณด้วยนะคะ โอเคสำหรับไพ่กองที่ 1 ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูไพ่กองที่ 2 เขาคนนั้นนะคะ คนที่คุณรักรักคุณแค่ไหนนะคะ Emperor นะคะ ตัวคุณเองอาจจะดีลอยู่กับชาวราศีเมษลัคนาเมษก็เป็นไปได้นะคะ หรือณตอนนี้ความสัมพันธ์ของคุณสองคนนิ่งนะคะ นิ่งเงียบนะคะ มีอีโก้ต่อกันด้วยนะคะ อาจจะมีปัญหากันอยู่ในช่วงเวลานี้ แล้วก็เหมือน ต่างฝ่ายต่างนิ่งเงียบใส่กันนะคะ อาจจะไม่คุยกันนะคะ เพราะว่าต่างอาจจะมีอีโก้สูงด้วยในช่วงเวลานี้สำหรับตัวเขาเอง หรือตัวคุณเองก็อาจจะมีอีโก้ด้วยเช่นเดียวกัน Two of Pentacles โอเค แสดงว่าคนที่เลือกไพ่กองที่2นะคะ ถามถึงคนที่ อาจจะเลิกลากันไป หรืออาจจะแค่มีปัญหาแล้วก็ไม่คุยกันในช่วงเวลานี้นะคะ Two of Pentacles คือเป็นพลังงานของการอยากกลับมา แสดงว่าตอนนี้คุณสองคนห่างกันอยู่นะคะ อะไรอะ <laughs> โทษทีนะคะ Chariot นะคะ อยู่ๆก็นึกไม่ออกนะคะ Chariot นะคะ Two of Cups นะคะ จริงๆแล้วตัวเขาคนนี้ เขาเป็นคนที่ รักคุณนะคะ คือตอนนี้อาจจะแบบ นิ่งๆอยู่ ไม่แสดงออกอะไร ไม่มีการเคลื่อนไหวใดๆทั้งสิ้น คือนิ่งเงียบหายไป อาจจะด้วยปัญหาอะไรสักอย่างสำหรับคุณสองคนที่มันต้องทำให้ห่างกัน แล้วก็เขาก็ ไม่ได้ติดต่อสื่อสารมาเลย ตัวคุณเองก็เลยแบบ ไม่รู้ว่าเขาคิดยังไงเนาะ แต่เขาแบบอีโก้ของเขาค่อนข้างที่จะสูงอะ คือจะให้เขามาแบบ ขอโทษคุณหรือติดต่อคุณมาในช่วงเวลานี้ก็อาจจะยังไม่ใช่นะคะ Seven of Wands นะคะ บางคนนะคะก็อาจจะแบบ บล็อกกันอยู่ก็ได้นะคะ มีการบล็อกกันเกิดขึ้น คือพอไม่คุยกันแล้วก็คือบล็อกเลยนะคะ ไม่คุยก็คือไม่คุยอะไรประมาณนี้ บางครั้งบางคนเขาอาจจะติดต่อมาแล้วก็เป็นไปได้นะคะ แต่ว่าตัวคุณบล็อกเขาอยู่ก็เลยอาจจะทำให้ไม่ได้รับข้อความนั้นนะคะ Lovers นะคะ เขาก็ยังคงรักคุณอยู่นะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่ 2 ต่อให้มีประเด็นมีปัญหา ทะเลาะกันเลิกกันอยู่ในช่วงเวลานี้ แต่เขาก็ยังเป็นคนที่เป็น Two of Cups กับคุณนะคะ เป็น Lovers ตัวคุณเองก็เป็นคนที่แบบ มีเสน่ห์นะคะ เป็นคนที่มีเสน่ห์ เป็นคนที่เขาทำให้เขาหลงไหล ทำให้เขาแบบมีแรงดึงดูดต่อเขานะคะ แล้วก็เขาก็รู้สึกว่าเขาอะรักคุณ แต่เขาอาจจะนิ่งเงียบอยู่ในช่วงเวลานี้นะคะ Three of Cups นะคะ คุณเป็นคนที่เขาอยู่ด้วยแล้วเขามีความสุขนะคะ เขามีความสุขแล้วก็มี passion ต่อกัน มีแรงดึงดูดเข้าหากันนะคะ Seven of Swords นะคะ เขาก็ส่องคุณอยู่นะคะสำหรับ คนที่เลือกไพ่กล่องที่2นะ ต่อให้คุณบล็อกเขาอยู่นะคะ แต่เขาก็มองคุณอยู่จากช่องทางอื่นๆนะคะ อย่างเช่นคุณบล็อกไลน์แต่ว่า Facebook เขาก็ดูคุณได้อะไรอย่างเงี้ย เขาก็ ส่องคุณนะคะ มองคุณนะคะ จริงๆอยากคุยกับคุณมากๆนะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่กล่องที่2 แต่ว่า ด้วยความที่มันมีอีโก้นะคะสูงก็เลยแบบ อยู่นิ่งๆไปก่อน เฉยๆไปก่อนนะคะ อาจจะแบบยังไม่อยากคุยในตอนนี้ ถึงแม้ว่าอยากจะคุยแต่ว่าเลือกที่จะไม่คุยนะคะ เลือกที่จะไม่ติดต่อสื่อสารมา หรือเคยติดต่อมาแล้ว แต่คุณบล็อกเขาไว้ เขาก็เลยแบบ หยิ่งนะคะ คือแบบโอเค ไม่คุยก็ไม่คุยอะไรประมาณนี้นะคะ แต่ถามว่าเขารักคุณแค่ไหน แม่หมอก็มีความรู้สึกว่าตัวเขาคนเนี้ย เขาก็รักคุณมากๆมากไหม ไม่มากเท่าไหร่ แต่ก็รักอยู่นะคะ ก็มีความรักมี passion ต่อกัน มีแรงดึงดูดเข้าหากันเวลาอยู่ด้วยกัน แล้วก็เป็นช่วงเวลาของความสุขนะคะ คือเขาอยู่กับคุณอะเขาค่อนข้างที่จะ happy เนาะสำหรับคนที่เลือกไพ่กล่องที่2 มีความสุขทุกครั้งที่ได้อยู่ด้วยกันนะคะ ความรักมันอาจจะมีปัญหา มีทะเลาะกันบ้าง แต่พอได้อยู่ด้วยกัน2คนแล้วเนี่ย ตัวคุณเองก็ สามารถที่จะดึงนะคะ คือ ดึงเขาไว้ให้ คือเขาเรียกว่าอะไรนะ คุณน่ารักอะค่ะ คุณเป็นคนน่ารัก คุณเป็นคนที่มีเสน่ห์ ที่เขาอยู่ด้วยคุณแล้วเขาค่อนข้างที่จะหลงไหลได้ปลื้มคุณอะไรประมาณนี้ คือเขาก็หลงคุณพอสมควรนะคะ แล้วก็รักคุณด้วย แต่ว่าอาจจะแบบเป็นคนที่ ไม่อยากที่จะแสดงออกถึงความรักนะคะ คนคนนี้นะคะ แต่ว่าก็รักนั่นแหละนะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่2นะคะ ถ้าคุณเป็นคนที่ ถามถึงคนที่มีปัญหากันอยู่เพิ่งจะเลิกกันจบกันเนี่ย มองว่านะคะตัวเขาเองเขาอยากจะกลับมา หาคุณนะคะเขาอยากเริ่มต้นใหม่กับคุณเขาอยาก พูดคุยกับคุณนะคะแล้วก็อยากจะ ขอเริ่มต้นใหม่ในความสัมพันธ์นะคะอยากเจอนะคะอยากที่จะเจอหน้าอยากที่จะเดินทางมาหาด้วยแต่ว่าตอนนี้อาจจะแบบ เขาอาจจะขอเวลาไปก่อนนะคะอาจจะ ประมาณสัก 2-3 เดือนไหมนะคะที่เขาจะยอมแบบติดต่อสื่อสารคุณมาอะไรประมาณนี้นะคะสำหรับผู้ที่เลือกไพ่กองที่2เขาก็รักคุณนั่นแหละค่ะ ถึงแม้ว่ามันจะมีปัญหากันบ้างเขาก็อยากกลับมาหาคุณเขาก็อยากจะเก็บคุณเอาไว้ในชีวิตเขาเขาไม่อยากปล่อยคุณไปไหนเพราะว่าเขามีความรู้สึกว่าตัวคุณเองเป็นคนที่ เขาอยู่ได้แล้วเขามีความสุข นะคะโอเคสำหรับไพ่กองที่2ก็จะเป็นประมาณนี้ถ้าคุณปลดบล็อกคุณอาจจะได้รับข้อความเขาก็ได้นะคะสำหรับอันนี้สำหรับคนที่บล็อกกันอยู่นะคะถ้าเกิดคุณปลดบล็อกปุ๊บเนี่ยแม่หมอมองว่าเขาน่าจะเป็นฝ่าย ทักมานะคะ ทำอะไรอยู่อะไรประมาณนี้นะคะโอเคสำหรับไพ่กองที่2นะคะก็จะเป็นประมาณนี้เดี๋ยวเรามาดูไพ่กองที่3กันนะคะคนที่คุณรักรักคุณแค่ไหน Two of Cups นะคะ Two of Cups ขึ้นนะคะไพ่ใบแรกก็เป็น Two of Cups เลยนะคะตัวเขาเองก็รักคุณมากๆนะคะเขารู้สึกว่าตัวคุณเองเป็นคู่ของเขาเป็นคนที่บางคนก็เป็นรักแรกพบก็เป็นไปได้นะคะ Nine of Cups แต่เขาอาจจะไม่ค่อยแสดงออกนะคะในเรื่องของความรู้สึกนะคะความคิดและความรู้สึกหรือการกระทำอะไรบางอย่างคือเขาอาจจะทำให้คุณรู้สึกว่า เหมือนเขาไม่ได้รักคุณเพราะว่าเขานิ่งนะคะเขานิ่งคือเหมือนเขาเก็บอาการค่อนข้างที่จะเก่งนะคะไม่บอกรักนะคะ แต่ก็รักนะคะรักแต่ไม่บอกรักอะไรประมาณนี้นะคะ Five of Swords บางครั้งนะคะตัวเขาเองก็มักจะแบบ หายไปนะคะจากชีวิตของคุณเหมือนกันนะคะมามาหายหายนะคะนึกอยากจะไปก็ไปนะคะนึกอยากจะมาก็มาตัวคุณเองเลยรู้สึกว่า ไอ้คนคนนี้มันรักคุณหรือเปล่านะคะ แต่เขาก็รักคุณนะคะแต่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมถึงมามาหายหายเหมือนกันนะคะ Page of Pentacles นะคะอาจจะด้วยความที่ความรักมันยังเป็นเพจอยู่นะคะเป็นเพจก็คือมันยังแบบ ยังสามารถที่จะ จบได้ยังสามารถที่จะหลุดลอยได้นะคะ คือแบบด้วยความที่เขาเป็นผู้ใหญ่แต่ความรักมันยังแบบเหมือนเด็กๆอยู่อะก็น่าจะเป็นประมาณนี้นะคะ Strength บางคู่บางคนก็อาจจะคบกันมาแบบ ค่อนข้างที่จะยาวนานมากนะคะ หลายปีมากๆเลย แล้วก็ตัวคุณเองก็อาจจะเป็นฝ่ายที่ต้องอดทนในความสัมพันธ์ในครั้งนี้มากๆเหมือนกันนะคะ Three of Swords เขารักคุณแค่ไหน เดี๋ยวแม่หมอขอเปิดก่อนนะ Page of Wands นะคะ Queen of Wands Eight of Pentacles Eight of Cups นะคะ สำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่ 3 แม่หมอมองว่านะคะ ตัวเขาเองนะคะ เป็นคนที่รักนะคะ แต่ไม่แสดงออก แล้วก็ มามาหายหาย มันทำให้คุณรู้สึกแบบอึดอัดนะคะ มันทำให้คุณรู้สึกว่า รักกันหรือเปล่านะคะ คือทำไมถึงทำแบบนี้นะคะ ทำไมถึงแบบ เดี๋ยวมา เดี๋ยวไป เดี๋ยวหายไป เงียบไป นิ่งไป ทำให้คุณรู้สึกแบบ เสียใจอยู่ตลอด อะไรประมาณนี้นะคะ ทำไมถึงเป็นคนแบบนี้นะคะ คือตัวเขาเองก็ แม่หมอก็ไม่เข้าใจเขาเหมือนกันนะคะ คนคนนี้นะ เหมือนตัวเขาเองอาจจะโฟกัสนะคะ ในเรื่องของการทำงานนะคะ คือเหมือนเขา โฟกัสในเรื่องของการเงินนะคะ คือมองหาความมั่นคงนะคะ คนคนนี้ ตอนนี้อาจจะยังไม่โฟกัสในเรื่องราวของความรักสักเท่าไหร่นะคะ คือเขายังโฟกัสในเรื่องของการงานนะคะ เขาอยากให้งานของเขาเนี่ยมีความมั่นคง แล้วก็อยากจะมีความมั่นคงทางด้านการเงินด้วย คือเขาอาจจะ มุ่งมั่นตั้งใจทำงาน หาเงิน หาเงินอะไรประมาณนี้เลย อาจจะลืมนะคะ ใส่ใจในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ไป ลืมไปว่ายังมีคุณอยู่ตรงนี้ ลืมไปว่าคุณยังอยู่ข้างๆอยู่ตรงนี้นะคะ แต่ว่าเขาอาจจะมองข้ามตัวคุณไป หน่อย ด้วยความที่ อยากจะให้ชีวิตมันดี อยากจะให้ชีวิตมันมั่นคง อยากจะมีเงินเยอะๆ อะไรประมาณนี้นะคะ สำหรับคนที่เลือกไพ่กล่องที่ 3 นะคะ เขาก็รักคุณนะคะ แต่ว่า ตัวเขาเองไม่ค่อยแสดงออกในความรักนะคะ การที่เขามามาหายหาย การที่เขามามาหายหายเนี่ย แม่หมอมองว่าตัวคุณเองอาจจะแบบ บางทีคุณทะเลาะกับเขาอะ แล้วเขารู้สึกว่าไม่โอเค ไม่ เขาก็เลยต้องหายไป เขาเลยต้องเงียบหายไป แล้วก็ปล่อยให้คุณน่ะ อยู่คนเดียว อะไรประมาณนี้ เมื่อไหร่ที่คุณใจเย็นแล้ว เมื่อไหร่ที่แบบ คุณเหมือนคุณลืมแล้ว เขาก็จะกลับมาอะไรประมาณนี้นะคะ สำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่ ที่3เหมือนเขาปล่อยให้คุณเยียวยา ตัวเองนะคะ เดี๋ยวคุณก็หายโกรธเอง ง้อนิดหน่อยเขาก็หายอะไร คุณก็หายอะไรประมาณนี้นะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่3มันอาจจะแลดูเห็นแก่ตัวสำหรับเขาบ้าง คือแม่หมอก็มองว่า เขาไม่แฟร์สำหรับคุณสักเท่าไหร่ ตรงที่ว่า คือไม่ค่อยแคร์นะคะ แล้วก็ไม่ค่อยแสดงออกในความรักนะคะ ไม่ค่อยสวีท นะคะ คือแบบ อะไรก็งาน อะไรก็เงินเป็นหลักอะไรประมาณนี้ ทั้งๆที่แบบ มีคนรัก แต่ก็ไม่เห็นค่ามองไม่เห็นตัวเขาเองเขาอาจจะแบบ ลืมไปว่ายังมีคุณอยู่ แต่ถามว่าเขารักคุณไหม เขาก็รักคุณนะคะ แต่เขาอาจจะรักตัวเองอยู่ในช่วงเวลานี้ก็เป็นไปได้นะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่กล่องที่3นะคะ ก็อดทนหน่อยละกันนะคะ แต่ถ้าทนไม่ได้ก็ถอยออกมาก็ได้นะคะ เพราะว่ารักแต่ไม่แสดงออก รักแต่มามาหายหาย อยากจะไปก็ไป รักแต่ทำให้เราต้องแบบรู้สึกอ้างว้าง เดี่ยวโดดเดี่ยวเดียวดาย เราก็ไม่โอเคเนาะ คือแบบ เราบางทีบางครั้งเราอยากจะมีใครสักคนหนึ่งเป็นที่ปรึกษา เป็นคนที่คอยอยู่ข้างๆ คอย support เราอะไรเงี้ย แต่บางทีเขาก็ไม่ได้อยู่ตรงนี้ มันก็เลยอาจจะทำให้แบบ ความรักในครั้งนี้มันแลดูแบบเหนื่อยๆหนักๆหน่อยนะคะ แม่หมอมองว่าเขารักคุณ แต่อาจจะ รักคุณไม่มากพอนะคะ อาจจะรักตัวเองมากกว่า มองเห็นงานสำคัญ มองเห็นเงินสำคัญกว่าตัวคุณเองนั่นเองนะคะ เขาอาจจะลืมหรือเปล่านะคะ โอเค คนคนนี้วันหนึ่งที่สูญเสียคุณไปเขาคงจะคิดได้นะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่3ยังไงแม่หมอก็ขอเป็นกำลังใจให้นะคะ โอเคสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ แม่หมอก็ขออนุญาตจบลงเพียงเท่านี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แม่หมอด้วยนะคะ โอเคสำหรับคลิปวิดีโอนี้สวัสดีค่ะ